โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะผมเราก็อยู่กันที่หน้าเว็บ วี ไอ พี Store Shop นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดฟรีกันนั่นเองนะครับทุกคนก็ ก่อนเข้าไปเติมโค้ดนะครับผมสำหรับใครที่หาลิงก์เข้าเว็บไม่เจอนะครับทุกคนก็ สามารถกดเข้าได้ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะแปะลิงก์เข้าเว็บไว้ให้นะครับ ก็ก่อนเข้าไปเติมโค้ดนะผมทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเข้าไปเติมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะผมก็สำหรับตรงนี้ให้ทุกคนกรอกตามได้เลยนะครับผมก็รหัสโค้ดวันนี้เป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมเป็น วี ไอ พี เอ็น ดี อาร์ แปด นะครับก็กรอกตามนี้เลยนะครับทุกคนก็ กรอกตามนี้เสร็จแล้วก็กดตรวจสอบไปนะครับเดี๋ยวผมได้โค้ดสำเร็จนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คกันที่บัญชีนะครับ นี่เลยนะครับทุกคนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับโค้ดฟรีวันนี้นะผมก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับทุกคนก็ใครที่ใส่ไม่ทันก็รอติดตามคลิปหน้าได้นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะผมเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ